สวัสดีค่ะ มาพบกับจันหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้จันหอมจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนไปดูบ้านโบราณนะคะ ก่อนจะไปดูบ้านโบราณ ตอนนี้จันหอมก็จะมาปลูกผักนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนของจันหอมเองนะคะ ดู ตอนนี้ผักสวยงามมากเลยนะคะ นี่คือผักกาดนะคะ แล้วก็ผักอีกชนิดหนึ่ง ไม่รู้นะเขาเรียกว่าอะไร ค่ะ ตอนนี้จันหอมก็จะไปปลูกผักนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ที่จะมาปลูกผักนะคะ มาดูกันว่าสวนจันหอมมีปลูกอะไรไว้บ้าง แล้วมีอะไรบ้างนะคะ คือ ผักเลื่อนนะ ที่เชียงตุง ผักเลื่อนนะคะ ไม่รู้อ่านภาษาไทยพูดอะไรนะคะ แล้วก็ผักถั่วน้อยนะคะ นี่นะคะ ถั่วน้อย แล้วก็ผักกาดนะ นี่ <laughs> ผักหมี่ย่อยนะ ที่เชียงตุงเรียก นี่ก็ จันหอมจะปลูกตรงนี้นะคะ ปลูกผักกาดนี่นะคะ อันนี้ก็คือ จันหอมไม่รู้ เออ ภาษาไทยเขาเรียกอะไร จันหอม นี่นะคะ อันนี้คือผัก นี่คือผักชีนะคะ ยังไม่ไม่โตเลย ก็ผักกาด แล้วก็ผักชี แล้วก็ มีแค่นี้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ จะทำไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่าถ่ายไปด้วย ปลูกไปด้วยนะคะ ตลกดี ค่ะ ก็ทำแบบนี้ไป เรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ลงวิดีโอนะคะ เพราะว่าว่าจันหอมยังไม่มี ไวไฟ นะคะ เอ่อ ไซต์อินเทอร์เน็ตก็ แต่ละคลิปลงไปก็หมดเยอะเหมือนกันนะคะ จันหอมก็เลยไม่ได้ลง คลิปบ่อยๆนะคะ ลองช้าแต่ก็ลองอยู่นะคะ ปลูกก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะ ประมาณนี้นะคะ รดน้ำก็เสร็จเลยนะคะ จันหอมจะไม่ใส่ยาอะไรนะคะ ในส่วนนี้ก็ ไม่ได้ใส่ยาอะไรเลยนะคะ ก็ ผักแบบ ธรรมชาติทั้งหมดเลยนะ นี่ก็คือรถโบราณนะคะ เป็นของคนตาของจันหอมเอง ตาจะขี่ไปซื้อของอะไรแบบนี้นะคะ ตอนจันหอม ตอนจันหอมเด็กนะคะ ก็จะไปซื้อของนะคะที่หมู่บ้านจันหอมก็จะไม่มีขายนะ เพราะว่า ตอนนั้นไม่มีขายนะคะ ตอนนี้ก็มีบ้างนะคะ แต่เป็นร้านเล็กๆนะคะ หมู่บ้านจะ หมู่บ้านจันหอมจะใกล้กับว่านรักไข่ใช่ไหมคะ คุณตาก็จะขี่รถนี่ไป ไปซื้อของเป็นประจำเลยนะคะ ตอนนี้ก็คนตาก็ไม่อยู่แล้วนะคะ ก็ นี่ นี่นะคะ มีแสงไฟด้วยนะคะ ก็ดีทุกอย่างอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ยัง ยังแบน ถ้าซ่อมยาง ยางล้อเสร็จก็ ขี่ไล่เหมือนเดิมเลยนะคะ ดีทุกๆอย่างเลยนะคะ ก็จะเป็น กาจระเข้นะคะ จันหอมเคย ถามว่ารถนี้ กี่ปีแล้วนะคะ จันหอมก็ถามแม่ แม่ก็บอกว่ามันนานแล้วจำไม่ได้นะคะ อุ๊ยมีกังแจด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีกังแจด้วย สวยนะคะ ดูบ้านโบราณกันเลยนะคะ กล้องจันหอมก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจันหอมยังไม่มีไม้กันสั่นนะคะ ค่ะ นั้นเราไปกันเลยนะคะ แล้วนะคะ ไม่รู้เจ้าของบ้านอยู่บ้านหรือเปล่านะ จันหอมก็จะมา สวยงามมาก เราก็จะ ทำสวนนะคะ ทำสวน ทางนี้นะ ไปดูกันนะคะ อันนี้มันทว่าตอนทั้งว่าหนอ หมักแซดเหมือนเฮ็ดผองมินจ้ะ
ไอ้
อ๋อ สวนแบบผู้กลางแต่
อ่ะ เนี่ย เขาเป็นไม่นะหมาโง่ หมาโง่ เออหน่อยเดียวขึ้นด้วยนะ น้องตัง
นี่เราก็จะมาดูสวนข้าวโพดนะคะ
โอ้ มันดุไม่ได้นะฮะ
ไอ้ช่างอ่ะ
เชื่อ
ไก่เข้าสวน
เออ
พอพูดว่าเฮินเฮินหลังนี่เฮ็ดเฮ็ดหน้านะวะ เฮ็ดมาอะไรกี่ปีแล้วนะ หลาย
หลับบ่เลยก็จะหวานเลยมึง
อ๋อ
ชาลา พอเทียบละ พอสามร้อยพอเทียบละ สองร้อยพอเทียบ
หนึ่งสร้างปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปดนะคะบ้านหลังนี้ค่ะ สร้างบ้านหลังนี้เมื่ออาป้าเขาอายุสิบสองปีนะคะ ได้ได้
หกสิบสี่
ตอนนี้ก็อายุหกสิบสี่แล้วนะคะผมก็
ปีใหม่ไม่เลยหกสิบ
ห้าสิบสองปีแล้วนะคะ
ลูกเสียช่วยเลยเปลี่ยนปีละ
อ๋อ
นั่นละ
เมื่อปะทะอู้ได้สิบแปดปีนี่กะ
เออ
อ๋อ
เออลูกเสียเกิดเป็นเปลี่ยนปีละ
สวยมากเลยนะคะ อันนี้มือปะพูวิทย์มาขายกันเนี่ยอันที
อืม
มีต้นมันเลยนะคะ
โอ้ใช่ไหม
เออยิบไป
เออ
กุ้มจังอยู่เนาะ
งำนี่มือ
เออเอองามจี้ก็ไล่นะกำ เออ
มีอันเกะ
<laughs> เขาถ่ายไปอินเลย
เออเออ
ขึ้นมาถ่ายนึกขึ้นสั่งไรอะ
เมื่อติดละ
โอ้ยใจดีเตะ
มาข้าง ชื่อเป็นขายเขาเบอร์อินสาละไปอันเขา ไปจ่ายมันกลางละอเมริกาละ
อ๋อ
เขามาเลยใหม่เอาว่ะ อ้าวโอ้เกินก็เลยไปเพียผู้ใดละ อันนี้เหลืองให้มันมา
ขึ้นไป ดูในบ้านดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ
มันมัน มันเอ๋น้องอะเสียได้ไป
โซนไปดูในบ้านนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
ขึ้นมา ถ่ายขึ้นได้ขึ้นมา
อ๋อค่ะ <laughs> ถ่ายยังไงเนี่ย
เออ
นี่นะคะวนรอบๆในบ้าน <laughs> อ๋อโอ้คงมาถ่ายขึ้น ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีรูป อะไรต่างๆแบบนี้นะคะ อ๋อเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นช่างเนี่ย
น้ำต้นเลย
อ๋อจะทำไม่รู้นะ
หมดกว่าอะไรล่ะ
อ๋อ นี่นะคะ นี่ก็เป็นโคนะคะ
มันมันไล่กินนี่นี่จ่ามั้ง
ในกล้องจะไม่เห็นนะมืดๆนะคะ อ๋อ นี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ล้างชานอะไรล้างผักอะไรประมาณนี้นะคะ ที่นี่เรา ไม่กล้าถามอะไรมากนะคะ ซื้อข้าวข้าวโพดด้วยนะคะโอ้จันหอมซื้อแค่ ห้าร้อยจานเองนะคะ แต่ป้าเขาให้มาเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ